มาถึงทางด้านประเด็นร้อนต่อไปทีนี้ครับ ในส่วนของประเด็นร้อนต่อไปนี้ก็สืบเนื่องจากว่าผมเองนะครับได้เป็น คณะกรรมการนะครับ ของมูลนิธิ ในการก่อสร้างอนุสาวรีย์กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์นะครับ และก็ขณะเดียวกันนะครับทางด้าน มีการประชุมไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้ครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้มูลนิธิอุบลราชธานีอนุสาวรีย์คนดีศรีวนาลัยครับได้มีการประชุมกันก็มีด้วยกันประเด็นหลายเรื่องและก็รวมทั้งการที่จะนะครับ ช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากนะครับ จากทาง โควิด -19 ด้วย นะฮะโควิด -19 ด้วยแล้วก็ทางด้านมูลนิธิเองก็ได้มีมติในที่ประชุมจะช่วยนะครับ ทางด้านพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะฮะเป็นจำนวนเงิน 300,000 บาทครับ 300,000 บาทนี้จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือ ไปช่วย ผ่านทางด้านคุณบินบรรลือฤทธิ์ครับ 100,000 บาทแล้วก็อีก 200,000 บาทนี้นะครับทางด้าน มูลนิธิเองจะช่วยโดยนะครับ โดย จัดหา หน้ากากอนามัยและก็ทำอาหารแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบฟรีโดยจะแบ่งออกเป็น2สายด้วยกันครับนะฮะ อันนี้ก็ผมเองก็รายงานข่าวไปเมื่อ วันเสาร์ที่ผ่านมานี้ครับ โดยแจ้งว่าเมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 11 เมษายนนะครับผมเองก็ นพพร พันเพ็งนะครับในฐานะที่เป็นกรรมการมูลนิธิอุบลราชธานีอนุสาวรีย์คนดีศรีวนาลัยได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโดยมีพลโทอัดสิงหสถิตเป็นประธานณห้องสโมสรสนามกอล์ฟมทบ 22 วารินชำราบครับซึ่งจากการประชุมนะครับ ได้ผลสรุปอย่างนี้คือ1นะครับได้มีการติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินการก่อสร้างพระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ประดิษฐานบริเวณทิศตะวันตกของศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ และก็2ได้มีการตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนภารกิจก่อสร้างพระอนุสาวรีย์ 2.1 นะครับจะมีคณะทำงานการวางศิลาฤกษ์โดยนายเกริกชัยผ่องแผ้วเป็นหัวหน้าคณะทำงาน 2.2 จะมีคณะทำงานก่อสร้างแท่นฐานพระอนุสาวรีย์นายบุญเพ็งสืบพาเป็นหัวหน้าคณะทำงาน 2.3 นะครับคณะทำงานก่อสร้างพระรูปพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์พลโทมนัสหนูวัฒนาเป็นหัวหน้าคณะทำงาน 2.4 คณะทำงานจัดทำวัตถุมงคลพลโทนรินทร์มุทุกันเป็นหัวหน้าคณะทำงานและก็ 2.5 คณะทำงานการประชาสัมพันธ์นะครับมีพันเอกพิเศษหญิงอริต้าแสนทวีสุขเป็นหัวหน้าคณะทำงาน และก็ข้อ3นะครับได้มีมติการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อโควิด -19 จำนวน 300,000 บาทครับโดยแบ่งออกเป็น 1 ก็คือบริจาคผ่านนายบินบรรลือฤทธิ์นะครับจำนวน 100,000 บาทเพราะว่าตอนช่วงน้ำท่วมนะครับทางด้านคุณบินบรรลือฤทธิ์เองได้มาช่วยทางด้านมทบ22ได้มาช่วยมูลนิธินะครับ ก็บริจาคเงินแก่มูลนิธินะครับหลายแสนทีเดียวนะฮะแล้วก็มาช่วยอย่างมากมายนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ขอบคุณซึ่งกันและกันนะครับ และก็2คืออีก 200,000 บาทจะเป็นการจัดหาหน้ากากอนามัยและก็จัดทำอาหารกล่องแจกแก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบเป็นเวลา10วันโดยการจัดทำอาหารกล่องนี้ครับจะแบ่งออกเป็น2สายและก็จะมีรถแจ้งไปตามหมู่บ้านไปตามชุมชนต่างๆนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้ครับวันจันทร์ที่13เมษายนนี้เป็นต้นไปครับ ส่วน สลาก หน้ากากอนามัยนะครับก็ได้มีการจัดซื้อและก็จะได้มอบให้แก่ทางด้านชุมชนต่อไปด้วยครับนะฮะ ซึ่งที่ประชุมก็มีมติตามนี้นะครับหลังจากนั้นทางด้านคณะกรรมการมูลนิธินะครับก็ได้ร่วมแสดงความยินดีกับประธานมูลนิธิก็คือพลโทอัดสิงหสถิตนะครับในโอกาสที่ได้รับแต่งตั้งเป็นพลโทสังกัดของกองทัพบกครับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของกองทัพบกนะครับ และขณะเดียวกันพลโทอัดสิงหสถิตเองก็ ซึ่งเป็นประธานมูลนิธิได้กล่าวขอบคุณกรรมการทุกคนที่เสียสละมาทำงานเพื่อสังคมและก็ร่วมทำประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองและก็สร้างคุณค่าให้แก่มูลนิธิให้เป็นที่พึ่งพาของประชาชนทุกครั้งที่เกิดภัยขึ้นในผืนแผ่นดินนี้ครับนะฮะ ผมเองก็มีหน้าที่รายงานข่าวนะครับนะฮะเพราะว่าเป็นกรรมการมูลนิธิอุบลราชธานีอนุสาวรีย์คนดีศรีวนาลัยอยู่ด้วยครับ นี่ก็เป็นการรายงานนะครับเป็นเรื่องแรกที่อยากจะเล่าให้ฟังครับ ทีนี้ขณะเดียวกันทีนี้ครับ ปรากฏการณ์ของการช่วยสังคมอย่างนี้ครับไม่ได้มีว่าเป็นเฉพาะในส่วนของ จังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ หลายที่หลายทางครับก็มีการทำอย่างนี้เช่นเดียวกันครับและก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมด้วยครับก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังนะครับอยากจะเล่าให้ฟัง โดยทางด้าน Manager ออนไลน์นะครับได้มีการรายงาน ทางด้าน Manager ออนไลน์ได้มีการรายงานอยู่พื้นที่ของภาคอีสานบ้านเฮาครับนะฮะ กับเรื่องราวของการช่วยชุมชนนะฮะของการช่วยชุมชนโดยการทำอาหารกล่องนะฮะมอบให้แก่ชุมชนครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เป็นวัดป่าวังน้ำเย็นนะฮะวัดป่าวังน้ำเย็น ได้มีการตั้งโรงทานแจกข้าวเหนียวหมูทอดชาวบ้านที่ตกงานจากโควิด -19 นะครับตอนนี้ตกงานมาแล้วก็ไม่มีรายได้นะครับทำยังไงทีนี้ครับทางด้านวัดป่าวังน้ำเย็นก็เลยมีการจัดทำอาหารแจกฟรีเลยครับผม โดยทางด้านผู้สื่อข่าวของ Manager ออนไลน์นะครับได้มีการรายงานที่ศาลาปฏิบัติธรรมวัดพุทธวนารามวัดป่าวังน้ำเย็นตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ชื่อว่าวังน้ำเย็นนะฮะแต่ว่าอยู่ที่มหาสารคามนะครับมันจะมีอีกวังหนึ่งก็คือวังน้ำเขียวอยู่ที่โคราชนะอันนี้คือวังน้ำเย็นและก็มี วังน้ำเย็นอีกเหมือนกันอยู่ที่สระแก้วนะครับมีวังน้ำเขียววังน้ำเย็นอันนี้เป็นวังน้ำเย็นที่จังหวัดมหาสารคามครับ พระครูภาวนาชยานุสิทธิ์ครับเจ้าวัดวัดพุทธวนารามครับพร้อมด้วยญาติโยมได้ช่วยกันนะครับทำโรงทานข้าวเหนียวหมูทอดแจ่ว ปลาร้าบองครับและก็น้ำดื่มจำนวน 3,000 ชุดครับ แจกให้แก่ญาติโยมที่ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อโควิด -19 นะครับที่ไม่มีรายได้และก็เพื่อนำอาหารนี้ไปจุนเจือให้แก่ครอบครัวครับทางนี้ตั้งแต่เช้านะครับมีพี่น้องประชาชนทยอยเดินทางมาต่อคิวรับอาหารซึ่งทางวัดเองก็ได้มีการจัดวางเจลแอลกอฮอล์ให้ประชาชนได้ล้างมือ นะครับ และก็ให้ยืนห่างกันตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขครับแต่ว่าดูตามรูปนี้ไม่ค่อยห่างมากนักนะฮะ แต่ก็มีระยะห่างพอสมควรแต่ว่าไม่ห่างมากนักนะฮะจริงๆแล้วจะต้องห่างมากกว่านี้อีกนะครับแต่ก็ คงจะหนาแน่นนะพูดง่ายๆนะคงจะหนาแน่นครับแต่ว่าทุกคนก็สวมแมสหมดเลยนะฮะ จริงๆแล้วนี่ มีคนบอกว่าต้องอ่านว่ามาสนะฮะ <laughs> บางคนบอกว่าต้องออกเสียงว่าเป็นมาสไม่ใช่ว่าเป็นคือเขียนเขาเขียนเป็นมาส แต่ว่าเราออกเสียงเหมือนกับรายการ The Mask Singer นะฮะเลยออกเป็นแมสไปหมดเลยนะฮะ พระครูภาวนาชยานุสิทธิ์เปิดเผยบอกว่าด้วยเจ้าคุณนะครับ ด้วยเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณครับสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกครับทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีพระดำริว่านะครับ วัดเป็นศูนย์กลางของชุมชนคู่กับสังคมไทยมายาวนานวัดไม่เพียงแค่เป็นที่พำนักของพระภิกษุสามเณรของพระภิกษุสามเณรครับแต่ยังเป็นสถานสาธารณสงเคราะห์ของชุมชนด้วยครับ จึงควรที่จะให้วัดที่มีศักยภาพเพียงพอนะครับที่จะอนุเคราะห์ พี่น้องป้องปายที่ประสบความยากลำบากจัดตั้งโรงทานช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์โรคระบาดโดยขอให้เป็นไปตามหลักสุขอนามัยไม่ต้องจัดพิธีการพิธีกรรมและก็ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของราชการอย่างเคร่งครัดครับ สำหรับวัดพุทธวนารามครับได้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาสังคมในชุมชนจัดตั้งโรงทานนะครับโดยมีข้าวเหนียวหมูทอด300 กิโลกรัมครับ แจ่วปลาร้าบองโอ้ของชอบอีสานบ้านเฮาและก็มีน้ำดื่มครับแจกจ่ายให้แก่พี่น้องประชาชนรวมและก็ 3,000 ชุดครับ มีประชาชนที่ทราบข่าวนะครับเดินทางมารับข้าวเหนียวหมูทอดครับ โดยทางวัดเองก็ได้ขอความร่วมมือทุกคนให้ปฏิบัติตามหลักสุขอนามัยนะครับล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ระยะห่างอย่างน้อย2 เมตรและก็สวมหน้ากากอนามัยทุกคนครับ นะฮะ เมื่อวานนี้ผมเองก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานดำงานศพนะฮะ เป็นงานศพของ ทางด้านคุณพ่อของพี่เขย <coughs> นะฮะพี่เขย อยู่ที่บ้านหนองบกนะฮะ คือความที่ผมเป็นครูนี่ก็โชคดีนะฮะความเป็นครูเก่ามีความเป็นครูเก่าของจากทางด้านอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนี่ครับคือไปไหนเราก็มีลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองพอไปก็มีลูกศิษย์ เรียนจบปวทอาชีวะแล้วก็ไปเรียนต่อพยาบาลนะครับตอนนี้ก็มาทำงานอยู่ที่ผอ.รพสตนะฮะอยู่ที่เหล่าเสือโก้นี่แหละครับผม ไปก็มาทักทายมายกมือไหว้นะครับแล้วก็มีทีมงานอสม.ผมก็เลยถือโอกาสสอบถามเป็นไงบ้างนะครับ <coughs> อสม.บ้านเรามีอะไรขาดแคลนไหมจะได้รายงานท่านผู้ว่าได้เวลาที่ท่านผู้ว่าสอบถามนะครับ เพราะว่าเราเป็นสื่อก็ต้องรับรู้นะครับเขาก็บอกว่าโอ้ตอนนี้ ที่ขาดแคลนก็มีเจลนะฮะมีแอลกอฮอล์และก็หน้ากากอนามัยคืออสม.นี่ มีจำนวน เป็นพันพูดง่ายๆนะเป็นหลักพันแต่ว่าได้รับมาเพียงแค่300-400เหมือนกันครับ คือเขามีเครือข่ายนะครับที่เข้าไปช่วยดูแลชุมชน แล้วก็เมื่อวานนี้ผมไปร่วมงานด้วยนี่ต้องชื่นชมชาวบ้านจริงๆนะครับ ต่างจากคือพูดง่ายว่าผมเองช่วงหลังนี้ก็ผมพยายามถ่ายรูปไปไหนก็ตามแต่นะครับ ถ่ายรูปว่าเขาปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดไหมไม่ว่าจะไปงานอย่างเช่นงานดำงานศพนะครับการนั่งห่างกันไหมมีเจลไหมมีการวัดอุณหภูมิไหม เขาทำหมดเลยครับ ผมไปมานี่ก็2วัดนะ2งานอยู่ที่อุบลนะครับตัวเมืองแล้วก็ไปที่เหล่าเสือโก้นะครับ1งาน ก็ ทำเหมือนกันเลยครับผมนะฮะเข้าไปปั๊บนะครับเขาก็มีการวัดอุณหภูมิอ๋อ ของอาจารย์นี่ 35.6 ไม่มีปัญหาไม่เป็นไข้นะครับแล้วเขาก็แจกเจลล้างมือแจกน้ำดื่มนะครับ แล้วก็ให้พาไปนั่งเก้าอี้ครับเก้าอี้เขาก็จัดห่างกันนะครับตอนที่เดินขึ้นเมรุเนี่ยเขา ก็มีพิธีกรนะคือบอกว่าต้องห่างกันโรคโควิดมันก็ดีเนาะนะครับเพียงที่น้องปองไปเฮาได้อยู่บ้านอยู่เฮือนว่าท่านข้อเสียมันก็มีหลายอยู่แต่ว่าข้อดีมันก็มีอยู่ว่าท่านนี่เฮาได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วเฮาก็เป็นระเบียบแต่ก่อนเบ้ยขึ้นเมรุนี่เพิ่นก็แย่งกันขึ้นเนาะแย่งกันขึ้นแย่งกันลงอันนี้ขึ้นลงก็เป็นระเบียบว่าท่านนี่ระยะห่างกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าลัดคิวกันเด้อห่างกันอย่างน้อย1เมตรนี่เพิ่นขีดไว้แล้วว่าท่านนี่ท่านให้พิธีกรก็ประกาศครับก็ดูแลน่าชื่นใจนะครับน่าชื่นใจ แล้วก็ในส่วนของอสม.เองผมก็สอบถามว่ามีการโฮมการันตีไหม ในหมู่บ้านของเราอสม.ก็รายงานเลยครับบอกว่ามีค่ะนะครับลูกสาวหนูเองนี่ก็โฮมการันตี14วันวันนี้จะครบแล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาในหมู่บ้านนี่พวกเรารู้ไหมรู้หมดเลยค่ะทุกคนเข้ามานี่เรารู้หมดว่าใครมาจากไหนมาทำอะไรมาอยู่บ้านหลังไหนนี่เรามีทะเบียนประวัติพร้อมนะครับ ผมฟังแล้วชื่นใจจริงๆฮะชื่นใจมากถ้าเผื่อ มีคนของจังหวัดฟังรายการอยู่นะครับขอให้ท่านสบายใจนะครับชาวบ้านปฏิบัติงานอย่างเข้มข้นนะฮะอย่าง เข้มงวดจริงๆนะฮะน่าภูมิใจและก็สิ่งที่เขาขาดแคลนตอนนี้ก็มีหน้ากากอนามัยยังขาดแคลนอยู่ผมสอบถามว่าแล้วหน้ากากอนามัยที่เราใช้นี่ได้มาจากไหนเขาว่าส่วนหนึ่งก็คือได้มาจากทางภาครัฐจัดหาให้แต่ไม่เพียงพอเขาก็มีการรวมกลุ่มกันเป็นชาวบ้านตัดเย็บนะฮะอย่างน้อยๆก็คือเป็นหน้ากากผ้าที่ยังสามารถช่วยตัวเองได้ครับก็ตัดเย็บร่วมกันแบบนี้ครับช่วยดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็รู้สึกเขาเองก็อสมนะครับ <coughs> ถ้าที่ผมดูนี่ ทำงานเข้มแข็งมากและก็มีความตั้งอกตั้งใจเป็นความภาคภูมิใจด้วยนะครับที่ได้ทำหน้าที่ช่วยเหลือเพื่อนพ้องในหมู่บ้านตนเองครับนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจกับสังคมไทยบ้านเรานะฮะ อันนี้ก็รายงานข่าวนะฮะเพิ่มเติมครับผม ไปถึงท่านด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการที่นี้ครับ ในส่วนของผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับก็เริ่มในส่วนของ <coughs> ผู้ที่จะซื้อบ้านวันนี้นะครับไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์ครับ เจริญทรัพย์เขาเองก็มีโครงการพิเศษเกิดขึ้นนะครับ3โครงการด้วยกันโครงการแรกนี้เป็นอาคารพาณิชย์4คูหา2ชั้นนะครับอยู่ที่ซอยชยางกูล42หรือว่าซอยอุบลมอเตอร์ไบค์ครับ <coughs> ซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งหมด4คูหาด้วยกันท่านสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้นะครับสวยงามมากครับหน้ากว้าง4เมตรลึกเข้าไป 15.5 เมตรครับ นะฮะ ติดต่อหาคุณสุนันท์ได้เลยนะครับหมายเลข 0856321118 นี่คือโครงการแรก โครงการที่2นี้จะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว บ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอย148ตารางเมตรครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านกันเหลืองครับ มีแต่ว่าก่อสร้างเพียงแค่5หลัง แต่ว่าตัวที่ผมอยากจะเน้นมากคือโครงการที่3ครับ โครงการที่3นี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวครับ จะก่อสร้างอยู่ข้างโรงแรม A+ ครับ นะฮะ สวยงามมากครับ แต่ว่าจะก่อสร้างเพียงแค่ 11 หลัง แล้วก็แต่ละหลังนี้ก็จะมีล็อกพื้นที่ที่แตกต่างกันนะครับ โดยล็อกพื้นที่นี้ครับ เฉพาะล็อกพื้นที่ 69 ตารางวานะครับ ถ้าเผื่อจองภายในวันนี้นะครับคุณเกตลดให้ทันที 100,000 บาทครับ ไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบอะไรทั้งสิ้นครับถ้าเผื่อใครที่จองภายในวันนี้นะครับ ลดทันที 100,000 บาทครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับมีที่จอดรถนี่คือ2คันเลยนะครับและก็ก่อสร้างด้วยวัสดุที่เรียกว่ามั่นใจได้พื้นที่ใช้สอย174 ตารางเมตรครับ ไปจองได้เลยครับติดต่อหาคุณสุนันท์นะครับติดต่อไปหาคุณสุนันท์หมายเลขนะครับคุณสุนันท์นี้คือ 0856321118 0856321118 นะครับบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอย174ตารางเมตรสร้างเพียงแค่11หลังเฉพาะล็อกที่มีพื้นที่69ตารางวาลดทันที 100,000 บาทครับอยู่ซอยโลตัสครับข้างโรงแรม A+ ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็ตรงไปทางด้านอิซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power นะครับตอนนี้เขามาปรับโฉมใหม่เป็น All New Isuzu D-Max ครับปรับโฉมใหม่คือ ตัวเครื่องยนต์ 3.0 เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับให้แรงม้าสูงสุดถึง190แรงม้าตัวแรงบิดหรือว่าตัว torque นะครับ450นิวตันเมตรครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์ 1.9 เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen 2 ครับให้แรงม้าสูงสุด150แรงม้าตัวแรงบิดนะครับ350นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดา6สปีดและก็เกียร์ออโต้6สปีดครับ ส่วนรูปโฉมภายนอกครับปรับใหม่หมดจดเลยครับกระจังหน้าใหญ่ขึ้นเป็นสไตล์อเมริกันโฉมภายนอกนี้ดุดันหล่อล่ำล้ำยุคครับ หล่อที่สุดตั้งแต่เคยเห็นอิซูซุมาครับส่วนภายในขอโทษทีครับข้างนอกว่าหล่อข้างในนี้สวยราวนางฟ้าเบ้ยครับสวยราวนางฟ้าใครจะคิดว่านี่คือรถกระบะครับการตกแต่งเหมือนรถ SUV ชั้นดีเลยครับเฉพาะคันเก๋งนี่ครับเฉพาะคันเกียร์นี่เหมือนรถเก๋งซีดานครับทั้งหมดนี้อยู่ในนามของคำว่า All New Isuzu D-Max ทั้งเครื่องยนต์ 1.9 และก็ 3.0 DDI นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ ทั้งสาขาวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ หลังจากที่มีรถ มีบ้านแล้วครับมีรถแล้วเขาก็ให้ยางรถยนต์มาให้ล้อแม็กมาแต่ก็ยังไม่เป็นที่แจบใจครับอยากจะได้ล้อแม็กนะครับในสไตล์สปอร์ตอยากจะได้ ล้อแม็กรมดำสไตล์สปอร์ตอยากได้ยางแก้มเตี้ยสไตล์สปอร์ตครับไปที่นี่ฮะถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on-road off-road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV นะครับและก็รวมทั้งการจำหน่ายล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อรอคุณอยู่สามารถที่จะเลือกได้ครับที่ถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขานะครับนอกจากนั้นก็ยังให้บริการตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกเปลี่ยนโช้คอัพนะครับเติมสารไนโตรเจนในราคาที่คุณจ่ายด้วยความสบายใจนะครับ ยางรถยนต์นะครับซื้อในราคาเงินสดแต่ว่าผ่อนได้ถึง10เดือนนะครับและก็คุณกัญญาเองก็ย้ำมาว่าจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับจากทางด้านถาวรยางยนต์ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับแล้วก็ทางด้านศูนย์รถยนต์ถาวรยางยนต์นะครับทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่า